ใจที่คลาดเคลื่อนเท่านั้น
กระทรวงสาธารณสุขให้หญิงวัย 48 ปีกลับบ้านได้แล้วนะคะหลังจากตรวจเลือดซ้ำไม่พบเชื้อไวรัสอีโบลาค่ะ นายแพทย์ศุภมิตร ชุณหสิทธิวัฒน์ผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคก็มีการเปิดเผยนะคะว่าในวันนี้ค่ะได้อนุญาตให้หญิงวัย 48 ปีนะคะที่ต้องสงสัยติดเชื้อไวรัสอีโบลากลับบ้านได้แล้วค่ะหลังจากตรวจเลือดซ้ำรอบที่ 2 ผลยังคงเป็นลบจึงยืนยันได้ว่าหญิงคนนี้ไม่ติดเชื้ออีโบลาซึ่งในช่วงบ่ายหญิงคนดังกล่าวค่ะได้ออกจากสถาบันบำราศนราดูรไปแล้วนะคะอย่างไรก็ตามผลการตรวจทั้งหมดก็ยังคงต้องส่งให้คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญโรคอุบัติใหม่วิเคราะห์ต่อไปสำหรับสถานการณ์ผู้ติดเชื้ออีโบลาล่าสุดค่ะองค์การอนามัยโลกสรุปว่ามีผู้ติดเชื้อ 2,615 คนมีผู้เสียชีวิตแล้ว 1,427 คนและพบเพิ่มขึ้นอีกใน 2 ประเทศก็คือกินีกับคองโกแต่ว่ายังไม่พบการแพร่ระบาดออกนอกทวีปแอฟริกา เชื้ออีโบลาก็ยังคงสร้างความตื่นตระหนกให้กับคนทั่วโลกค่ะล่าสุดผู้โดยสารของสายการบิน British Airways ที่มาจากเมืองอเบอร์ดีนลงจอดนะคะที่กรุงลอนดอนต้องติดอยู่บนเครื่องบินนานกว่า 2 ชั่วโมงด้วยความตึงเครียดหลังจากพบว่าผู้โดยสารเป็นเด็กผู้หญิงค่ะชาวไนจีเรียวัย 10 ปีป่วยเป็นไข้จึงต้องรอให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขมารับตัวเด็กคนนี้ไปตรวจร่างกายขณะที่สภาร่างกฎหมายในเมืองฟรีทาวน์ของเซียร่าลีโอนซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 ประเทศที่ติดเชื้อไวรัสอีโบลาระบาดหนักได้ร่วมมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ถือว่าผู้ที่พยายามปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสอีโบลาเป็นอาชญากรและมีโทษจำคุกนาน 2 ปีหลังพบนะคะว่ามีหลายครอบครัวที่พยายามปกปิดข้อมูลของสมาชิกในบ้านที่ติดเชื้อไวรัสดังกล่าวค่ะ
หญิงรับจ้างอุ้มบุญเขาให้ปากคำ